สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นแพลนบี มีเดีย ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทแพลนบี มีเดีย ในฐานะผู้ให้บริการสื่อโฆษณานอกที่อยู่อาศัย ที่มีความหลากหลายสูงสุด ด้วยประเภทสื่อที่ครอบคลุมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ซึ่งมีรูปแบบสื่อโฆษณาที่หลากหลายด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงการดูแลรักษาสื่อโฆษณาด้วยมาตรฐานสากล ที่จะตอบโจทย์แบรนด์สินค้าให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด มีประสิทธิภาพสูงสุด ธุรกิจสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัยของบริษัทแบ่งออกเป็น 6 ประเภทหลัก 1. สื่อโฆษณาบนระบบ ขนส่งมวลชน 2. สื่อโฆษณาภาพนิ่ง 3. สื่อโฆษณาดิจิตอล 4. สื่อโฆษณาภายในห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ต 5. สื่อโฆษณาภายในสนามบิน 6. สื่อโฆษณาออนไลน์ สื่อโฆษณาบนระบบขนส่งมวลชนแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1.1 สื่อโฆษณาภายนอกและภายในรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ ด้วยศักยภาพความเป็นผู้นำและความเชี่ยวชาญกว่า 14 ปี ในการเป็นผู้ให้บริการพื้นที่สื่อ โฆษณาภายนอกและภายในรถโดยสารประจำทาง ซึ่งถือเป็นสื่อที่ทำให้บริษัทเป็นที่จดจำและเป็นสื่อแรก เริ่มที่บริษัทดำเนินธุรกิจมา โดยปัจจุบันมีรถประจำทางจำนวนกว่า 2,500 คัน ซึ่งได้รับสัมปทานจากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ และสิทธิ์ในการบริหารจัดการ บนรถร่วมของบริษัทเอกชน ทำให้บริษัทมีสื่อโฆษณาครอบคลุม สายรถมากที่สุดกว่า 88 เส้นทางทั่วกรุงเทพ ทั้งนี้สื่อที่ติดตั้งบนรถโดยสารประจำทางมี 2 ประเภทหลักคือ A สื่อโฆษณาภายนอกรถประจำทางเปรียบเสมือนป้ายโฆษณาบิลบอร์ดเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถสร้างการรับรู้การจดจำแบรนด์สินค้า ด้วยรูปแบบการทำงานของสื่อที่วิ่งเข้าหาผู้บริโภคเฉลี่ย 300,000 คนต่อวัน โดย 90% ของผู้บริโภคสามารถจดจำแบรนด์สินค้าผ่านสื่อโฆษณาดังกล่าวได้เป็นอย่างดี ทั้งในลักษณะ Full Wrap และ Half Wrap B สื่อโฆษณาภายในรถโดยสารประจำทางเป็นสื่อโฆษณาที่อยู่ใกล้ชิด กับผู้ใช้บริการตลอดการเดินทาง โดยผู้ใช้บริการ รถประจำทางส่วนใหญ่มีความถี่ในการใช้บริการ 2-3 ครั้งต่อวัน และใช้เวลาในการเดินทางเฉลี่ย นานกว่า 45 นาทีต่อครั้ง ทำให้สื่อโฆษณาภายในตัวรถสามารถสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง ด้วยตำแหน่งสื่อที่กระจายตัวอยู่ทั่ว ในรถ ซึ่งรับสายตาในทุกการมองเห็นบริเวณหลังเบาะผู้โดยสารทางขึ้นลง และบนเพดานเหนือที่นั่งผู้โดยสาร 1.2 สื่อโฆษณาในระบบ รถไฟฟ้ามหานคร บริษัทมีการพัฒนาสื่อโฆษณาในระบบรถไฟฟ้ามหานครอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเติบโตของจำนวนผู้โดยสาร โดยสื่อของบริษัทประกอบด้วย จอแสดงข้อมูลแก่ผู้โดยสารทั้งภายในและภายนอกขบวนรถ ป้ายโฆษณาบนประตูชานชาลา และสื่อโฆษณาจอดิจิตอลภายในสถานี สื่อโฆษณาภาพนิ่ง สื่อโฆษณาภาพนิ่งของบริษัทมีความหลากหลายทั้งด้านรูปแบบและขนาด รวมถึงตำแหน่งที่ติดตั้งที่มีความโดดเด่นสามารถเข้าถึงได้ในทุกพื้นที่ของกรุงเทพดึงดูดสายตาด้วยรูปแบบ และเนื้อหาที่ครอบคลุม บริเวณสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า บนถนนสายหลัก บนทางด่วนพิเศษ และภายนอกอาคารสำคัญต่างๆ ทั้งในย่านธุรกิจและแหล่งชุมชน โดยเน้นบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่นและประชากรหนาแน่น เพื่อการมองเห็นที่เด่นชัดและบ่อยครั้ง อีกทั้งมีรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่าง จากผู้ให้บริการรายอื่น เพื่อให้สามารถดึงดูดสายตาผู้คน สร้างการรับรู้และเข้าถึงโฆษณาได้อย่างตรงจุด บริษัทยังมีการขยายสื่อครอบคลุมพื้นที่ไปยังจังหวัดสำคัญอื่นๆ ทั้งการให้บริการสื่อป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่จำนวน 128 ป้ายทั่วประเทศ และสื่อป้ายบิลบอร์ดแบบเครือข่าย โดยเน้นจังหวัดศูนย์กลางเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวหลักของประเทศไทย สื่อโฆษณาดิจิตอลนอกที่อยู่อาศัย สื่อโฆษณาดิจิตอลเป็นสื่อที่มีอัตราการเติบโตสูงสุด จากการนำเสนอที่โดดเด่น การนำเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมาสร้างให้เกิดการแสดงผลหลากหลายรูปแบบ สวยงามแตกต่างไปจากการรับรู้ สื่อโฆษณาทั่วไปพร้อมด้วยระบบควบคุมการแสดงผลที่บริษัทคัดเลือกมาเป็นพิเศษทำให้เกิดความยืดหยุ่นรวดเร็วและมีความปลอดภัยสูง สามารถตอบสนองความต้องการในการพัฒนาแบรนด์สินค้าและสร้างการรับรู้ จดจำแบรนด์สินค้าได้เป็นอย่างดี การเลือกยุทธศาสตร์ของจุดติดตั้งสื่อโฆษณาที่มีความหลากหลาย และเป็นสถานที่สำคัญ อาทิ ศูนย์กลางย่านธุรกิจ ของกรุงเทพ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และในบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจ หรือบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น กระจายตัวครอบคลุมไปยัง 50 จังหวัดทั่วประเทศ ทำให้เกิดเครือข่ายสื่อโฆษณาดิจิตอลที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 943 จอ เครือข่ายสื่อโฆษณาภายในห้างสรรพสินค้า เป็นสื่อโฆษณาที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ที่มีกำลังซื้อและเป็นอีกสื่อโฆษณาที่นักการตลาด นิยมใช้ในการกระตุ้นยอดขายและเน้นย้ำการจดจำแบรนด์สินค้า สามารถเข้าถึงผู้บริโภคกว่า 8 ล้านคนต่อวัน สามารถจูงใจให้เกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น บริษัทได้มุ่งมั่นพัฒนาสื่อโฆษณาในห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ ให้ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ครอบคลุมมากขึ้น โดยมีการให้บริการสื่อแบบครบวงจรทั้งภายนอกและภายในอาคารตั้งแต่สื่อโฆษณาภาพนิ่งไปจนถึงสื่อดิจิตอลที่สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภคได้ อีกทั้งยังมีรูปแบบจอแสดงผลและเทคโนโลยีในการนำเสนอที่หลากหลาย ปัจจุบันบริษัทมีสื่อโฆษณาภายในห้างสรรพสินค้า ณ ศูนย์การค้าเมกาบางนา สยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอน เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ และศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป ด้วยรูปแบบการนำเสนอและที่ตั้งสื่อโฆษณาที่สวยงามมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งภายในห้างและนอกห้างสร้างการจดจำที่ดี สื่อโฆษณาภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญระหว่าง นักการตลาดและลูกค้าที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารการตลาดระหว่าง ร้านค้ากับลูกค้าตลอดจนช่วยกระตุ้นยอดขายได้อย่างฉับพลัน ช่วยสร้างความภักดีของแบรนด์สินค้าได้ในระยะยาว ปัจจุบันบริษัทได้ให้บริการสื่อโฆษณาภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีจำนวน 269 จอทั่วประเทศ โดยวางจุดติดตั้งบริเวณทางเข้าห้าง บริเวณฮอลเวย์ภายในซุปเปอร์มาร์เก็ต สื่อโฆษณาในสนามบิน การใช้สนามบินในปัจจุบันมีการเติบโตขึ้นมากจากอดีต จากปัจจัยที่ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวโลก รวมถึงสายการบินต้นทุนต่ำที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น ทั้งเที่ยวบินในประเทศและต่างประเทศ และจำนวนผู้โดยสารที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับราคาค่าโดยสารของสายการบินที่ถูกลง จึงทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกที่จะใช้บริการสายการบินแทนบริการรถโดยสารสาธารณะประเภทอื่นๆ โดยปัจจุบันมีผู้ใช้บริการสายการบินภายในและนอกประเทศมากกว่า 143 ล้านคน ในปี 2562 ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาอยู่ที่สนามบินประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อการเดินทางหนึ่งครั้ง จากการเล็งเห็นถึงศักยภาพของสื่อโฆษณาภายในสนามบิน บริษัทจึงได้มุ่งพัฒนาสื่อโฆษณาประเภทนี้ โดยปัจจุบันบริษัทให้บริการสื่อโฆษณาในสนามบินทั่วประเทศจำนวนกว่า 31 สนามบิน เพื่อให้บริการสื่อโฆษณาภาพนิ่ง และสื่อโฆษณาดิจิตอลครอบคลุมทั่วพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณประตูทางเข้า ประตูทางออกสนามบิน สื่อโฆษณาบนรถเข็น สื่อโฆษณาบนสัมภาระ เพื่อให้สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มผู้ใช้บริการสนามบิน สื่อโฆษณาออนไลน์เป็นอีกหนึ่งสื่อที่มีบทบาทสำคัญในการเลือกใช้รูปแบบสื่อในยุคดิจิทัล และปัจจุบันสื่อโฆษณาออนไลน์มีแนวโน้มการเติบโต บริษัทจึงได้นำศักยภาพและจุดแข็งในการให้บริการรถประจำทางสาธารณะ มาติดตั้งอุปกรณ์สัญญาณ Wi-Fi จำนวนทั้งสิ้น 550 คัน และยังต่อยอดพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน City Go Line เพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้ใช้บริการรถประจำทางสาธารณะกว่า 3 ล้านคนในกรุงเทพมหานคร ได้ทราบเวลาที่รถประจำทางจะเดินทางมาถึง ป้ายรถประจำทางทำให้ประหยัดเวลาและวางแผนการเดินทางได้อย่างดี Sport Marketing บริษัทได้รับความไว้วางใจจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย การเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการในการบริหารสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีก ด้วยประสบการณ์ในการบริหารสื่อที่หลากหลายของบริษัทมาเป็นระยะเวลานาน รวมถึงฐานลูกค้าที่ครอบคลุมสินค้าที่มีความหลากหลายทุกระดับ ทำให้เกิดการพัฒนาธุรกิจและต่อยอดรายได้ในฐานะตัวแทน โดยเสนอสื่อ Sport Marketing ให้เหมาะสมกับแบรนด์สินค้า สามารถสร้างการรับรู้แบรนด์สินค้าแก่ผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆ ในวงกว้างได้เป็นอย่างดี สิทธิการค้าของสมาคมฟุตบอลที่ให้บริษัทบริหารจัดการมีทั้งสิ้น 4 ประเภท 1. สิทธิการหารายได้สนับสนุนจากการจัดการแข่งขัน และการจัดการกิจกรรมอื่นๆของสมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีก 2. สิทธิในการนำคอนเทนต์ซึ่งเป็นสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีก ไปจัดหารายได้ทางสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุกระจายเสียง สื่อวิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อไร้สายและสื่อโทรคมนาคมต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ สิทธิจากการจัดหารายได้จากการถ่ายทอดสดและเทปการแข่งขันฟุตบอล สิทธิการผลิตและจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของสมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีก Artist Management บริษัทได้ขยายธุรกิจ Music Marketing สู่ Artist Management เป็นการต่อยอดธุรกิจ Music Marketing และสื่อโฆษณา นอกที่อยู่อาศัยโดยการนำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ มาช่วยสร้างความผูกพันระหว่างแบรนด์สินค้ากับกลุ่มลูกค้า e-sport และเกมออนไลน์ในการพัฒนาธุรกิจ e-sport และเกมออนไลน์ นอกเหนือจาก Sport Marketing และ Artist Management เพื่อให้สามารถตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นโดย e-sport เป็นการจัดการแข่งขันกีฬา e-sport ระดับอาชีพ ไทย e-League Pro ซึ่งเป็นลีกการแข่งขัน e-sport ระดับอาชีพอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยด้วยความร่วมมือระหว่างสมาคมฟุตบอล และ โคนามิ ผู้พัฒนาเกมชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายบริษัทมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายซึ่งสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทหลัก ตามลักษณะการติดต่อดังนี้ 1. กลุ่มบริษัทเอเจนซี่บริษัทเอเจนซี่จะทำหน้าที่ในการวางแผนกลยุทธ์ในการใช้สื่อรูปแบบต่างๆให้กับเจ้าของสินค้าและบริการที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและมีงบประมาณด้านการตลาดจำนวนมาก เอเจนซี่จึงมีส่วนสำคัญในการกำหนดแผนการใช้งบโฆษณา และการเลือกใช้สื่อโฆษณาให้กับเจ้าของสินค้าและบริการนั้นๆโดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนเจ้าของสินค้าหรือบริการ ในการติดต่อกับบริษัทผู้ผลิตและติดตั้งสื่อโฆษณา เอเจนซี่ส่วนใหญ่จะมองหาบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสื่อโฆษณาที่หลากหลายครอบคลุมและเข้าถึงฐานผู้บริโภคจำนวนมากรวมถึงมีนวัตกรรมการนำเสนอสินค้าและบริการที่โดดเด่นและดึงดูดกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปี 2562 บริษัทมีรายได้ จากกลุ่มลูกค้า เอเจนซี่เป็นสัดส่วนร้อยละ 59 ของรายได้ ทั้งหมดของบริษัท 2. กลุ่มลูกค้าที่เป็นเจ้าของสินค้าและบริการ กลุ่มลูกค้าประเภทนี้ส่วนมาก จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจขนาด และขนาดย่อมบริษัทเอกชนรวมถึงองค์กรของรัฐ และรัฐวิสาหกิจทั่วไป ซึ่งเป็นเจ้าของสินค้าหรือบริการโดยตรง และต้องการติดต่อกับบริษัทโดยไม่ผ่านเอเจนซี่ เพื่อให้บริษัทเป็นผู้วางแผนการใช้สื่อโฆษณา ผลิตและติดตั้งสื่อโฆษณา โดยกลุ่มลูกค้าดังกล่าวจะมองหาบริษัทที่สามารถให้บริการ สื่อโฆษณาที่หลากหลายและครบวงจร ตั้งแต่ให้คำปรึกษาในการวางแผนการตลาด การคิดเนื้อหา และนำเสนอสื่อโฆษณา การสร้างเครือข่ายสื่อโฆษณา รวมไปถึงการจัดหาผู้ผลิตชิ้นงานโฆษณา โดยในปี 2562 บริษัทมีรายได้จากลูกค้าที่เป็นเจ้าของสินค้าและบริการ เป็นสัดส่วนร้อยละ 41 โครงสร้างรายได้ปี 2562 บริษัท แพลนบี มีเดีย ก็มีรายได้จาก สื่อโฆษณาบนระบบ ขนส่งมวลชน 485 ล้านบาท สื่อโฆษณาภาพนิ่ง 954 ล้านบาท สื่อโฆษณา ภาพดิจิตอลและออนไลน์ 1,884 ล้านบาท สื่อโฆษณาภายในห้างสรรพสินค้า และซุปเปอร์มาร์เก็ต 164 ล้านบาท สื่อโฆษณาภายในสนามบิน 214 ล้านบาท สื่อโฆษณาออนไลน์ 206 ล้านบาท Sport Marketing 952 ล้านบาท รวมมีรายได้ปี 2562 4,919 ล้านบาท บริษัทแพลนบี มีเดียก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราส่วน ผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 21.94 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วน ราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 2.56 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.64 บาท เงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 3.64% Plan B ก็จะจ่ายปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ แพลน B ก็มีพาอยู่ที่ 0.10 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 45.02% ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายปรินทร์ โรจนะโกสินทร์ 25.09 บริษัท VGI 18.86% บริษัทไทย NVDR 5.24% นายสุชาติ 4.96% กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว 4.29% จำนวนหุ้นจดทะเบียนปีล่าสุดก็มี 3,882 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 2.48 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 9.70 บาท แพลน B ก็มี Market Cap อยู่ที่ 16,307 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 108 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ